อ่าถ้าพร้อมแล้ว
ผมอยู่วะเนาะ
อ่า
โอ้ผมเลยบอก
ถ้าพร้อมแล้วอ่านรายชื่อสักหน่อยนะครับตอนนี้รอบที่สองมีใครได้เข้ารอบกวนที่หนึ่งบ้างครับ
คนแรกนะคะ คุณกมลค่ะ มาจากป่ากล้วยนะคะ คนที่สองค่ะ ป้าลำดวนนะคะ มาจากเชียงแสนค่ะ คนที่สามนะคะ นันทนาค่ะ มาจากปางปูเลาะค่ะ คนที่สี่ค่ะ
สุนทร
ลุงสุนทรนะคะ มาจากแม่สายค่ะ และคนที่ห้านะคะ ป้าน้อยมาจากเชียงแสน
โอเคครับรอบนี้ แข่งกันเฉพาะในกวนนะครับไม่มีการเทียบคะแนนกับกวนอื่นแล้วที่หนึ่งเท่านั้นที่จะได้เข้ารอบไปชิงเงินรางวัล หนึ่งพัน บาทสำหรับอันดับหนึ่งนะครับ อันดับสองในรอบชิงก็จะได้เงินรางวัลสองร้อยโอ้ยออกแล้ว นะใครได้เข้ารอบนี่ถือว่าเสื้อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอบนี้
น้อยๆหนึ่งตัวโอ้โห พ่อหลวงรอบแรกสิบสามแต้มสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งนะฮะโอ้โหป่ากล้วย
เอามาบวกรวมเหมือนเดียวสองรอบ
บ่ได้บ่ได้ลบทิ้งละลบทิ้งละ
รอบนึงรอบสองเอามาบวกรวมเหมือนเดียว
อันนั้น <laughs> ได้จบแล้วจบเลย
ย่า ย่า
นี่ครับนี่เรามีปังปุเลาะด้วยนะฮะนี
รู้ละ
่ มาแล้วช็อตสองครับ
เรียกมาอ่านละ
เล่นไม่บอแต่เจ้าบอกเข้าใจอ่ะ
<laughs>
ปล่อยไปก่อน
สองแต้มครับ
ปล่อยไปก่อน
มาละ อ่าคนที่สามครับ
เอาคนที่สามสี่ก็
อาจารย์สุนทร
อันนี้มาสามเลย
อ๋อมาสี่ละคนที่สี่ สำหรับรอบนี้นะครับในการจัด ในการจัดกวนนะครับผมจะเอาอันดับที่ทำคะแนนได้สูงที่สุดห้าอันดับแรกเป็นตัวยืนของแต่ละกวนเลยนะฮะ
เออได้อยู่
แล้วก็เอาอันดับที่หกถึงสิบนะครับมาไล่ต่อเป็นอันดับที่สองของแต่ละกวนเหมือนกันครับไล่โดยที่อันดับที่หกจะอยู่กวนเดียวกับอันดับที่ห้านะฮะ อันดับที่เจ็ดก็จะมาอยู่กวนสี่
คนที่สองสองแต้มขึ้น
อันดับที่แปดอยู่กวนสามนะฮะอันดับที่เก้าอยู่กวนสองอันดับที่สิบอยู่กวนหนึ่งนะแล้วก็ไขว้กันไปเรื่อยๆจนครบห้าคนนะฮะ เพราะฉะนั้นรอบนี้นี่จะ คละฝีมือกันนะฮะ
เรียบร้อย
ยอดฝีมือจะกระจายกันไปทั้งห้ากวนนะฮะ และรอบนี้ใครแพ้ อันดับสอง สาม สี่ ห้า รอจับฉลาก ชิงเสื้อห้าคนต่อเสื้อหนึ่งตัวนะฮะ ส่วนอันดับที่หนึ่งไปยืนรอเป็นเบอร์หนึ่ง ของรอบชิง
ตอนนี้มาออนพอแล้วเนี่ย
เงินรางวัล หนึ่งพัน บาทสำหรับผู้ชนะรอบชิงแล้วก็อันดับสอง สองร้อยบาท ฝนก็ปรอยๆลงมาด้วยนะวันนี้ไม่ร้อน แต่เปียกนิดหน่อยครับ ได้กินอิ่มได้ชมการแสดงได้เล่นนะฮะบรรยากาศวันนี้ถือว่าสุดยอดครับมี
ฝนปล่อย
ฝน ปรอยๆนะฮะโรแมนติกมากนะฮะ
โดนแดดจริงป่ะ
<laughs>
ๆดีกว่าร้อนค่ะ
สวย สวยครับสวย
เอ้ยโอ้โห สองแต้มเห็นเห็นครับ น่าจะได้อยู่นะฮะ
ได้มือหนักไปหน่อย แรงไปหน่อย อีฮัลโหลนอกสนามเชิดเนี่ยเนาะ
ได้ไหมครับ ได้ครับสบายมากครับแหมประสบการณ์ลูกแบบนี้บอกจิ๊บจิ๊บนะ ครับพอลงกระมลครับช็อตสอง เอาสองแต้มเลยนะ คงจะแค้นสนามเมื่อกี้นะฮะ
ที่เรียนแรกอ้อยให้มัน
อ่อยอ่อยผมได้นะ แหมมีอ่อยให้ด้วยนะนี่ จานสุนทรครับหนึ่งแต้ม เอ้ยไม่ยอมคลอดครับแต้มนี้ แม่ เอาแล้วสามต้องยิงครับ โอเค อ่าต่อไปครับขึ้นสนามสามเลยครับเดี๋ยวผมจะไปปล่อยตัวกวนที่สองต่อนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ